ขนาดของช่องรับแสงเนี่ยมันจะมีผลต่อช่วงความชัดของวัตถุนะครับ ให้ด้านหน้าด้านหลังเราควบคุมให้ชัดมากชัดน้อยได้ ซึ่งเราเรียกว่าตัว depth of field นะครับ ตัว depth of field เนี่ยเราเอาไว้ใช้ในการทำให้จุดเด่นเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาแบบฉากหลังเบลอ จุดสนใจโดดเด่นขึ้นมา หรือทำให้ภาพเนี่ยมีระยะชัดใกล้ๆก็ได้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องแสงที่ผ่านเข้าเลนส์นะฮะ เมื่อเราโฟกัสภาพเนี่ยแสงจากระนาบวัตถุที่เราโฟกัสนะครับ มันจะไปจัดตัดเป็นจุดที่ระนาบของเซ็นเซอร์ วัตถุที่อยู่ใกล้นะครับ แสงจะไปตัดเป็นจุดที่ด้านหลังของเซ็นเซอร์ ส่วนวัตถุที่อยู่ไกลนะครับ แสงจะไปตัดที่ด้านหน้าของเซ็นเซอร์ ทำให้แสงจากวัตถุที่ใกล้และไกลจากจุดโฟกัสเนี่ยมันตัดกันเป็นวงกลมที่เซ็นเซอร์นะครับ ภาพจึงไม่ชัดนะฮะเบลอ เราจะเรียกส่วนที่เบลอเนี่ยว่า out of focus นะครับ หรือถ้าเป็นดวงเบลอเราก็จะเรียกว่า bokeh แสงที่ตัดเป็นวงกลมไม่ได้ตัดเป็นจุดเล็กๆเนี่ยมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า Circle of Confusion นะครับ หรือ ซี โอ ซี ขนาดของ Circle of Confusion บนเซ็นเซอร์เนี่ยถ้าเล็กมากจนแยกไม่ออกว่าภาพชัดหรือไม่ชัดเนี่ยให้เราถือว่าภาพมีความชัดนะครับ ดังนั้นภาพที่เราเห็นว่าชัดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะประกอบด้วยส่วนที่ชัดจริงๆ กับส่วนที่ไม่ได้ชัดจริงๆนะครับ แต่ว่าตามันแยกไม่ออกว่าภาพมันไม่ชัด ช่วงระยะด้านหน้าของ Circle of Confusion ที่ถือว่าชัดนะครับ ไล่ไปจนถึงด้านหลังของ Circle of Confusion ที่ถือว่าชัดเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า Depth of Focus ส่วนด้านหน้าของเลนส์นะครับ ระยะชัดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่า Depth of Field หรือช่วงความชัด ในเรื่องของ Depth of Field เนี่ยนะครับ หรือความชัดลึกเนี่ยมันจะมีคำอยู่สองคำนะครับ ก็คือชัดตื้นกับชัดลึก ซึ่งสองคำเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกนะครับ ไม่ได้มีมาตรฐานการวัดว่าอะไรก็คือความชัดตื้นอะไรคือความชัดลึก มันเป็นการเปรียบเทียบนะครับ เวลาที่เราดูภาพหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งอาจจะบอกว่าเฮ้ยภาพชัดลึกไป บางคนบอกว่าเฮ้ยชัดลึกพอดี อีกคนบอกว่าชัดลึกน้อยไปนะฮะ มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับ ที่เราพอจะพูดได้ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบ เช่น ภาพ A ชัดลึกกว่าภาพ B ภาพ B ชัดตื้นกว่าภาพ A อันเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบซึ่งเราจะระบุได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราให้ใครดูภาพนะครับ แล้วเขาพูดถึงในเรื่องของความชัดตื้นกับความชัดลึกเนี่ย อันเนี้ยต้องแยกประเด็นให้ดีนะครับ ว่าเป็นความรู้สึกหรือเป็นการเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาคำแนะนำเนี่ยมาใช้ในการปรับตั้งภาพมาแก้ไขภาพได้ถูกต้องครับ